สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับท่านที่ปลูกต้นปาล์มหรือต้นมะพร้าวนะครับจะต้องเจอก็คือด้วงแรดมะพร้าวกัดกินตัวยอดปาล์มนะครับ ทีนี้ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้สารเคมีในการกำจัดคอยฉีดพ่นพวกอะบาเมกตินอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ผมก็อยากจะใช้พวกจุลินทรีย์ใช้พวกชีวภัณฑ์ในการกำจัดนะครับก็เลยไปเจอมาว่าตัวเมทาไลเซียมนะครับซึ่งจะสามารถกำจัดพวกหนอนด้วงมะพร้าวได้ แต่ทีนี้ก็เคยเคยมาใช้แล้วปรากฏว่า มันก็ไม่สามารถฆ่าได้นะ ตอนแรกผมก็ซื้อมาแล้วก็เอาไปเอาไปฉีดพ่นเอาไปใส่เลย ก็ไปสั่งซื้อมียี่ห้อต่างๆนะครับที่ขายตามอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับทีนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะได้ผลไหมนะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะตายหรือไม่ตายนะครับผมก็เลยไปจับด้วงมะพร้าวพอดีช่วงที่ผ่านมามันจะมีด้วงผมมีด้วงมะพร้าวเยอะนะครับด้วงแรดนะครับ ก็ผมก็จับมาแล้วก็เอามาใส่ตัวฟางหรือดินขุยดินพวกชื้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็จับด้วงมะพร้าวมามาใส่แล้วก็ผมก็ใส่เชื้อจุลินทรีย์แต่ละตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเอามาใส่ ปรากฏว่ามันไม่ตายนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ตายเลยทิ้งไว้เจ็ดวันสิบสี่วันจนผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยได้ผลละ จนกระทั่งผมอ่ะได้ไปคุยกับทางทางอารักขาพืชศูนย์อารักขาพืชของชลบุรีนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ท่านก็ใจดีเนาะท่านก็อธิบายให้ผมฟังเอาตัวมาให้ผมใช้ ท่านก็แนะนำว่าตัวเจ้าด้วงมะพร้าวเนี่ยตัวเมทาไลเซียมมันมีหลายสายพันธุ์มันไม่ใช่ว่าทุกสายพันธุ์มันจะกำจัด ตัวด้วงมะพร้าวได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ผมมาก็เป็นตัวนี้แหละนะครับตัวนี้เนาะ ผมก็มาทดลองแล้วพอดีผมไปเดินที่งานเกษตรนะครับผมก็ไปเจอเจอตัวเมทาไลเซียมของยี่ห้อนี้นะฮะเมทาไลท์เนี่ยนะครับ ก็ถามทางเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าของเขาก็กำจัดได้ แล้วก็ผมเคยไปอบรมของสวทชด้วยนะครับสวทชก็บอกว่าของเมทาไลท์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ได้เหมือนลิขสิทธิ์หรือวิธีการผลิตเนี่ยนะครับหรือสายพันธุ์เนี่ยแหละนะฮะมาจากทางสวทชด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจเมทาไลท์เป็นตัวที่ที่ได้มาหรือเปล่านะหรือว่าทางบริษัทเขาเป็นผู้ผลิตมาเอง อาจจะเป็นไตโคโดมานะครับที่ที่ได้มาจากของสวทชนะ ของสำหรับบริษัทเนี้ยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาไอ้เชื้อเมทาไลเซียมนะครับที่ได้มาจากสองแหล่งเนี่ยมาทดสอบดู นะครับ แล้วก็ตัวหนอนด้วงมะพร้าวตอนหลังๆมันก็เริ่มเก็บไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าผมมันนั่งไล่เก็บหมดเลยนะก็เก็บมันมาทำลายเนาะใช้วิธีนั้นเอา ก็มาทดสอบก็ปรากฏว่ามันได้ผลนะครับ นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นของศูนย์อารักขาพืชที่ได้มานะครับเขาไม่มีหัวเชื้อให้ผมเนาะพอดีเขาไม่มีหัวเชื้อ ผมก็เลยเอามาแล้วก็มาลองใส่ดู เดี๋ยวว่าถ้ามันได้ผลเนี่ยเดี๋ยวจะขยายหัวเชื้อเองเนาะแต่หัวเชื้อถ้าเราขยายเชื้อเชื้อต่อหลายๆชั้นมันก็จะไม่ค่อยดี ถ้าเราจับตัวตัวหนอนด้วงมาเนี่ยนะครับแล้วเรามาทำให้มันตายโดยเมทาไลเซียมเนี่ยแล้วเราเอาเชื้อที่ได้จากตัวหนอนเนี่ยนะครับตัวเนี้ยไปทำหัวเชื้อตัวนี้จะดีนะครับเพราะว่ามันมีความแข็งแรงนะ เชื้อที่มันมันเป็นเชื้อที่มันฆ่าตัวหนอนจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้มันก็จะได้ผลนะครับอันที่ผมเอามามันไม่ยอมตายเลยนะไอไอเมทาไลเซียมตัวยี่ห้ออื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ทางเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ อาจจะทดสอบดูก่อนเนาะว่ามันได้ผลไหมไม่งั้นถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยเราใส่ไปมันก็เสียตังค์เปล่านะครับมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ อืม นี่ เนี่ยนะครับ ประมาณ แต่ว่ากว่ามันจะตายก็นานนะครับมันตั้งเจ็ดวันสิบสิบวันนะครับมันถึงจะเริ่มออกอาการ อันนี้มันก็จะมี แข็งๆนะครับแล้วก็มีสีอย่างนี้ขึ้นนะ อันนี้ก็คือตัวเชื้อที่ได้ ได้จากของทางศูนย์อารักขาพืช นี่ถ้าเพื่อนๆอยู่จังหวัดอื่นเนาะ ก็อาจจะไปที่ศูนย์อารักขาพืชของจังหวัดตัวเองนะครับแล้วก็ลองถ้าเขาไม่มีเชื้อเมทาไลเซียมเนี่ย ก็อาจจะให้เขาลองติดต่อมาทางขอแบ่งปันมาทางชลบุรีนะครับเขาน่าจะมีมีเครือข่ายกันเนาะ นะครับก็ก็เป็นวิธีที่เราจะได้หัวเชื้อมาหรือถ้าใครเร่งรีบก็สั่งตัวนี้มาก็ได้นะครับแต่อันนี้เขาก็ไม่ได้ว่ามีวิธีการขยายหัวเชื้อนะผมก็มาคิดเองว่ามันก็น่าจะทำได้เหมือนกันแหละขยายหัวเชื้อแต่ว่าถ้าเราจะขยายตรงๆเลยอ่ะเราอาจจะมาทำให้มันเป็นตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย นี่มันก็ตายนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันขึ้นตัวสีขาวก่อนนะครับตัวมันก็แห้งแล้วพอมันเริ่มตายมันก็จะเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ เขียว นะครับ นี่ก็คือทดสอบแล้วว่ามันตายจริงนะครับ ถ้าเป็นเมทาไลเซียมตัวอื่นอ่ะที่ได้มา มันก็ไม่ยอมตายเลย โอเคตรงนี้ก็ผมขอบันทึกไว้เท่านี้นะครับ เผื่อสำหรับคนที่ว่าอยากจะใช้พวกจุลินทรีย์ในการกำจัดโรคกำจัด แมลงนะครับก็อาจจะทำการทดสอบเบื้องต้นดูก่อนไปจับมันมาทดสอบดูนะครับจะได้รู้ว่ามัน มันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะใช้เยอะๆนะครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ